จีนทดสอบการอัปเกรดระบบขีปนาวุธ เอช คิว เก้า สกัดเป้าหมายทางอากาศได้ไกลถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร กองทัพอากาศจีนได้นำระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งไปทดสอบในสถานที่แห่งหนึ่ง ผู้สังเกตการณ์ทางทหารกล่าวว่าการฝึกซ้อมที่เกี่ยวข้องกับระบบ เอช คิว เก้า ที่ได้รับการอัปเกรดในครั้งนี้ มีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงให้เห็นถึงการทำงานของฮาร์ดแวร์ที่มีความทันสมัยตามแผนที่จะพัฒนากองกำลังที่ทันสมัยของจีน ผู้บัญชาการทหารอากาศของ พี แอล เอ กล่าวกับสถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของจีนว่ากองทัพจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีปกป้องและบำรุงรักษาระบบใหม่ๆ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน รวมถึงการพรางตัวได้ดีขึ้น และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ภารกิจบรรลุผลในระหว่างการฝึกซ้อมกองพลขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของกองทัพอากาศ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ได้นำ เอช คิว เก้า ไปฝึกซ้อมในพื้นที่แห่งหนึ่งเพื่อจำลองสถานการณ์ระหว่างกองทัพสีแดงและสีน้ำเงิน พร้อมกับหน่วยรบต่างๆ รวมถึงกองพันขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ และกองกำลังสนับสนุนเชิงกลยุทธ์ที่ติดตั้งเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าและระบบเฝ้าระวังอิเล็กทรอนิกส์ได้มีการทดสอบระบบการรบกวนแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อสร้างความสับสนให้กับการปฏิบัติการของขีปนาวุธชนิดใหม่นี้ด้วย ทั้งนี้แล้ว เอช คิว เก้า บี เป็นระบบป้องกันขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศระยะกลางและระยะไกลแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นสำหรับ พี แอล เอ เพื่อสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศในระยะสูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรระบบขีปนาวุธถูกนำไปใช้ที่เกาะเทียมในทะเลจีนใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกองทัพเรือ พี แอล เอ ได้นำ เอช เอช คิว เก้า บี ไปติดตั้งกับเรือพิฆาตจรวดนำวิถีไทป์ ศูนย์ห้าสอง ดี รุ่นใหม่ ซุ่งจงผิงอดีตอาจารย์ของ พี แอล เอ กล่าวว่าการฝึกซ้อมการปฏิบัติการร่วมขนาดใหญ่นี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วของกองทัพ สิ่งสำคัญคือต้องทดสอบและใช้งานระบบขีปนาวุธใหม่นี้โดยเร็วที่สุดหลังจากเริ่มใช้งาน ซึ่งจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้กับกองทัพ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมากองทัพจีนได้มีการอัปเกรดความทันสมัย ซึ่งได้มีทั้งการเสริมความแข็งแกร่งของกองทัพและการฝึกเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับระบบต่างๆ ภายใต้ปฏิบัติการร่วมระหว่างหน่วยงานอื่นๆ